อุทัยธานี ชาวบ้านขนลุก เลขโผล่ต้นไทรใกล้เมรุเผาศพ เลขตรงกับธูป ชาวบ้านนำเลขไปเสี่ยงดวง หลังมาเผาศพที่วัดหาดทรายงาม เลขโผล่ให้เห็นที่อำเภอลานสัก เมื่อเวลา 18 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังวัดหาดทรายงามหมู่ที่ 8 ตำบลระบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี ได้พบกับชาวบ้าน ได้นำธูปเทียนมาจุดขอเลขที่ต้นไทรที่มีอายุเกือบร้อยปี ที่อยู่ใกล้กับบริเวณเมรุเผาศพ ซึ่งมีลำต้นใหญ่ได้พบกับชาวบ้าน ได้พากันมากราบไหว้ที่ต้นไทร ก่อนหน้านี้ชาวบ้านนั้นได้เห็นเลขโผล่อยู่ที่ต้นไทร ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีใครเคยพบหรือเห็นเลขที่ต้นไทรดังกล่าว เนื่องจากที่ผ่านมาได้มีชาวบ้านรายหนึ่ง ได้เดินทางมาทำพิธีฌาปนกิจศพที่วัดดังกล่าว ก็มองไปที่ต้นไทร ก็เห็นคล้ายกับตัวเลขขึ้นอยู่ที่ต้นไทรรูปร่างใหญ่โต คาดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะมาให้โชค หลังมาเผาศพชาวบ้าน พอมาอีกวันจึงได้ชวนญาติๆด้วยกัน พากันมาดูตัวเลขที่ต้นไทรอีกครั้ง พร้อมกับนำธูปมากราบไหว้ ขอโชคที่วัดดังกล่าว หากถูกรางวัลจะนำเงินมาทำบุญที่วัด และทำบุญให้กับศพที่ไม่มีญาติ ทั้งนี้ตัวเลขที่โผล่ที่ต้นไทรบางคนก็เห็นเป็นเลข 54 บางคนก็เห็น 64 ส่วนตัวเลขที่จุดธูปเลขได้คือ 154 ชาวบ้านอึ้ง เลขตรงกับชาวบ้านที่เห็นอยู่บนต้นไทรค่ะ News24 ภาวินี ศรีอนันต์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน